หนอนค่ะ คุณผู้ชมกินใบผักแม่จิ๋มแล้วนะคะกำจัดยังไง ฉีดพ่นเลยจ้า เพลี้ยนะ ตัวดำๆนะคะ เช้าเย็นก็ได้แล้วจักจั่นนะคะ ต่างๆมีมดนะคะ มารบกวนช่อดอกนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะมาทำน้ำยากำจัดไล่หนอนแมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนนะคะ มดนะคะ เพลี้ยที่มากัดกินดูดน้ำเลี้ยงหนอนนะคะใยผักที่มากัดกินใบผักของเราช่วงนี้นะคะกำจัดไข่เขาด้วยนะคะ วิธีไหนเป็นวิธีธรรมชาติค่ะทำจากอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันนะคะ และก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปกำจัดหนอนกินผักพร้อมๆกันเลยค่ะ กวางตุ้งแม่จิ๋มปลูกในกระถางนะคะ ตอนนี้กำลังเขียวงามนะคะ ต้นเริ่มที่จะโตแล้ว รู้สึกจะเริ่มแน่นเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้แม่จิ๋มก็จะถอนออกนะคะ ให้เขาเหลือน้อยที่สุดนะคะ ต้นเล็กๆเราก็นำไปผัดได้นะเนี่ยน้ำมันหอยอร่อยนะคะคุณผู้ชม ปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะมาเยือนแล้วค่ะญาติพี่น้องนะคะ <laughs> หนอนค่ะคุณผู้ชมเห็น เขาขับถ่ายเนี่ย เป็นเม็ดๆแบบเดียวนั่นคือหนอนนั่นเองนะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆฝนตกหน่อยๆนะคะ ก็เลย เจอคาตาเลยเห็นไหมคะ หนอนกินใบค่ะ โอ้โห เยอะมากๆนะคะ ไข่เขาเริ่มที่จะแตกแล้วเนี่ย พวกหนอนผีเสื้อต่างๆนะคะ เขามาไข่วางไว้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะพอเริ่มฟักตัว ทีนี้ก็จะเป็นหนอน เนี่ยพวกเนี้ย เต็มเลยค่ะ กัดกินแบบ ยอดอ่อนๆนะคะ หมดเลย ด้านนี้ยังมาไม่ถึงนะคะ เธอจะกินเป็นแบบระยะระยะ <laughs> ถ้าเจอแบบนี้นะคะ วันนี้เรามากำจัด หนอนกินใบผักกัน ไม่งั้นนะคะ คุณผู้ชม หมดแน่ๆเลยนะคะ วิธีไหนทำอย่างไรนะคะ มาใช้สูตรนี้เลยจ้า วันนี้นะคะเรามาใช้3สิ่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมกำจัดหนอนกินใบพืชผักสวนครัว หรือว่าหนอนชนิดอื่นๆแมลงที่มารบกวนต้นไม้ของเรานะคะ มีอะไรบ้างคะวันนี้แม่จิ๋มจะใช้ หอมแดงค่ะ ประมาณสักถ้าหัวเล็กประมาณนี้ก็สัก 2-3 หัวก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นหอมหัวใหญ่ก็ใช้ได้เช่นกันนะ ถ้าคุณผู้ชมมีหอมแดงนะแต่แม่จิ๋มว่าหอมแดงมันจะมี กลิ่นฉุนมากกว่านะคะ มีกำมะถันเยอะนะคะ มีโพแทสเซียม มีธาตุเหล็กนะคะ มีฟอสฟอรัสเนาะ ทั้งบำรุงแล้วก็กำจัดด้วยนะคะในนี้เขามีกำมะถันเขาจะช่วยขับไล่พวกแมลงหนอนต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะกลิ่นฉุนนะคะแมลงหนอนเขาก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ พริกน้ำส้มนะคะอันนี้ก็คือเรา ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาทานนะคะแล้วมันเหลืออย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้ใช้เนาะอย่าเพิ่งทิ้งนะคะคุณผู้ชมนำมากำจัดศัตรูพืช ผักของเราได้เลยนะคะ เพราะน้ำส้มเนาะจะมีกลิ่นฉุนรุนแรงเนาะ แสบร้อน แมลงหนอนต่างๆไม่ค่อยชอบนะคะแล้วพริกด้วยก็แสบก็ร้อนเหมือนกันนะคะโดนผิวอ่อนๆของหนอนกินใบนะคะก็คือกระเจิงทั้งสวนแน่นอนเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็ใช้น้ำส้มกลั่น ที่ซื้อเป็นขวดๆน้ำใสๆอันนั้นแทนได้เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะนมรสจืดนะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะคุณผู้ชมมีนมบูดนมเสียอย่าทิ้งนะนำมาใช้ได้นะคะวันนี้แม่จิ๋มจะใช้เป็นสารจับใบนะคะเพราะว่าใช้ฉีดพ่นพืชผักสวนครัวที่กินใบได้นะคะ แถมยังมีโปรตีนมีวิตามินนะคะมีแคลเซียมทำให้พืชแข็งแรงใบเขียวงามได้อีกต่างหากค่ะ มาลงมือทำกันเลยจ้ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็นำหอมแดงเรามาบุบหรือว่าตำนะคะให้แตกก่อนเลยนะคะทั้งเปลือกเลยค่ะคุณผู้ชมเอาทั้งหมดนี้แหละนะคะ หรือคุณผู้ชมมีเครื่องปั่นก็นำไปปั่นก็ได้นะคะ น้ำสะอาดนะคะ500 มล.ค่ะ น้ำหอมแดงที่เราบุบลงไปนะคะ นั้นนะคะคุณผู้ชมก็น้ำส้มที่เราได้มานะ พริกด้วยนะคะลงไปเลย2 ช้อนโต๊ะนะคะ2 ซองก็ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะ คน วางไว้นะคะแช่ไว้นะคะ 20-30 นาทีก่อนนะคะให้สารในหอมแดงของเรานะคะออกมาเยอะๆนะคะหรือคุณผู้ชมจะแช่ข้ามคืนได้ยิ่งดีนะคะ30 นาทีผ่านไปแล้วนะคะคุณผู้ชมก็กรองเฉพาะน้ำเลยค่ะ เราจะใช้แบบฉีดพ่นนะคะลดลงดินได้นะคะ ถ้าลดลงดินก็นำทั้งกากทั้งอะไรเลยได้เลยนะคะ เศษหัวหอมพริกอย่าทิ้งนะคะนำไปโรยตามกระถางต้นไม้นะไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะคะ เศษหัวหอมพริกที่เหลือนะคะคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะนำมาโรยตามกระถางต้นไม้นะคะป้องกันขับไล่มดหนอนแมลงค่ะ ย่อยสลายไปก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะคะ เร่งดอกเร่งผลได้อีกต่างหากค่ะ กรองเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็เทใส่ขวดนะคะ เก็บไว้ใช้นะคะ ถ้าใช้ไม่หมดนะ แล้วเก็บไว้ได้นานแค่ไหนคะแม่จิ๋มนะคะ จนกว่ากลิ่นเขาจะหายไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการใช้แล้วก็อัตราการใช้กันเลยจ้า เตรียมน้ำใส่กระบอกฉีดเลยนะคะ 3 ลิตรค่ะ น้ำหอมแดงนะคะ แล้วก็น้ำส้มพริกเมื่อสักครู่นะคะ 1 แก้วเลยจ้ะ 200 มล.นะคะ ถ้าพืชต้นเล็กๆ คุณผู้ชมสามารถใช้ 100 มล.ได้นะคะ สูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะตามความเหมาะสม ถ้าต้นใหญ่ๆ พืชใบหนาๆนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ นมรสจืดนะคะแม่จิ๋มใช้เป็นสารจับใบนะคะบำรุงใบด้วย 50 ml นะคะ เทลงไปเลยจ้า มีทั้งโปรตีนวิตามินนะคะ แคลเซียมต่างๆเนาะทำให้ต้นไม้แข็งแรงด้วยนะคะ ผักกินใบนะคะ เราใช้นมรสจืดเนาะใช้เป็นสารจับใบ หรือจะใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ แต่เวลาจะรับประทานเนาะเราก็ควรที่จะล้างให้สะอาดนะคะมานำไปฉีดพ่นทางใบเลยจ้า เวลาที่เหมาะสมนะคะ ควรที่จะเป็นช่วงเช้านะคะ บางทีเราจะเห็นตัวเขาเลยนะคะ หรือว่าช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ หรือแดดอ่อนๆนะคะ เราไปจัดการหนอนกันเลยค่ะ ปลูกผักสวนครัวนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเราต้องหมั่นฉีดพ่นนะคะ สูตรธรรมชาติบ่อยๆนะคะ นี่แม่จิ๋มเผลอแป๊บเดียวนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่แอบซ่อนอยู่นะคะ พออากาศหรือว่าแดดเริ่มมานะคะ ตัวนี้หายไปเลยค่ะ คุณผู้ชมแต่จะทิ้งหลักฐานไว้นั่นคือ มูลเต็มไปหมดเลยนะคะ ด้านนี้นะคะยังไม่มานะแม่จิ๋มมาเจอก่อนนะคะ ฉีดพ่นบ่อยมากค่ะ คุณผู้ชม สักประมาณ คุณผู้ชมนะคะ ใช้นะสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งได้เลยนะคะฉีดพ่นเลยจ้าโดนตัวเขาด้วยนะคะ เห็นตัวก่อนจัดการเลยค่ะ เอาชุ่มๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม สูตรนี้นะทำให้ผักเขียวงามด้วยนะ รสชาติดีหวานกรอบค่ะก็เติมนมรสจืดนั่นเองค่ะ เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะคะ แสบร้อนนะคะ ไม่นานค่ะ เรียบร้อย วิธีนี้นะคะ คุณผู้ชมนำไปใช้กับพืชผักสวนครัวได้เลยนะคะ เขือพริกได้ไหมคะแม่จิมได้นะคะ เพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟไรแดง วิธีนี้ได้หมดเลยค่ะ มดหนอนแมลงนะคะ จัดการเลยนะคะ เพราะว่ามดนะคะ เขาจะเป็นตัวการสำคัญนะคะ ทั้งขนย้ายเพลี้ยต่างๆนะคะ เดี๋ยวดูดน้ำเลี้ยงเนาะ พืชผักของเรานะคะ ก็จะใบผิดรูปใบหยิกใบงอ ไม่เจริญเติบโตหยุดชะงักการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ สะระแหน่นะคะ ใบหยิกใบงอใบกูดนะคะ คุณผู้ชมดูนะ ลองคลี่ดูใบนะคะ จะเป็นแบบเพลี้ยนะ ตัวดำๆนะคะ อยู่ด้านในนะ คุณผู้ชมก็ใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นเลยจ้า เช้าเย็นก็ได้นะคะ ถ้าเป็นน้อยๆนะคะ คุณผู้ชมก็เด็ดใบทิ้งเลยก็ได้นะคะ ใช้บ่อยๆนะสะระแหน่เราจะใบใหญ่เขียวงามแตกยอดใบแบบนี้เลยค่ะ มะม่วงค่ะคุณผู้ชมมะม่วงออกดอกนะคะ มีเพลี้ยจักจั่นนะคะ ต่างๆ มีมดนะคะ มารบกวนช่อดอกนะคะคุณผู้ชมก็ฉีดพ่นเลยค่ะ ดอกเขาจะได้ไม่ร่วงนะคะ แล้วก็ติดผลนะคะบอนสีใช้ได้ไหมคะแม่จิมได้นะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ ตามกกตามต้นนะคะเขาจะมีแบบว่าเป็นเชื้อรานะคะ แล้วก็มีไรแดงค่ะ คุณผู้ชมนี่ ดูดน้ำเลี้ยงนะคะ คุณผู้ชมลองลูบดูนะ มันจะติดมือเรามาเลยนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ ก็จะเป็นแผลเนาะเชื้อโรคเข้าไปนะคะ ใบก็จะเหลืองปลายใบก็จะไหม้นะคะ ใช้วิธีนี้ค่ะ ฉีดพ่นชุ่มๆเลยจ้ากำจัดเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ เร่งการเจริญเติบโตค่ะ ตามกระถางบอนสีนะคะ มดนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศชื้นมากๆเลยนะคะ มดก็จะเยอะมากๆก็มดด้วยวิธีนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะแม่จิ๋มฉีดลงไปนะมดออกมาเต็มเลยค่ะ ผลกันค่ะคุณผู้ชมที่เราฉีดเมื่อสักครู่นะคะพ่นไปสักครู่นะคะ หายเกลี้ยงตับเลยเห็นไหมคะไม่เห็นแล้ว ไปแล้วนะคะ หรือว่าหล่นลงไปก็ไม่รู้นะ วิธีนี้นะคะคุณผู้ชมนำไปใช้กับพืชผักได้เลยจ้าวิธีนี้นะคะ ปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวสัตว์เลี้ยงต่างๆ ด้วยนะคะนำไปใช้นะคะ ได้กับพืชผักทุกชนิดค่ะคุณผู้ชมแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ หากมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรนะคะ คอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ